รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ลงพื้นที่ประชุมมอบนโยบายผู้บริหารท้องถิ่น ข้าราชการ และพนักงานส่วนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นางรณิดา เหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการประชุมและมอบนโยบายในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดหนองคาย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงานส่วนท้องถิ่น อสม. ทีมวันโฮมตำบล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก และการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตามโครงการลดก๊าซเรือนกระจก ภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ซึ่งจังหวัดหนองคายได้เร่งรัดดำเนินการขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้เชิญนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เข้าร่วมประชุมเพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจในการดำเนินงานให้บรรลุตามแนวทางที่กำหนด อันจะเกิดประโยชน์ต่อชุมชน หมู่บ้านและจังหวัดหนองคาย ที่ได้วางเป้าหมายในการกำจัดขยะเปียกครบทุกครัวเรือนให้ได้ 100% ภายในเดือนพฤศจิกายน 2565 ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 5 แห่งในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ มีประชากรที่มีการจัดทำขยะเปียกคิดเป็นร้อยละ 3.31 จากครัวเรือนทั้งหมด 10,328 ครัวเรือน หรือมีการจัดทำถังขยะเปียก 616 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 5.96 ทั้งนี้จังหวัดหนองคายมีความมุ่งมั่นในการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมทั้งได้กำหนดเป้าหมายแผนงาน และมอบหมายผู้รับผิดชอบในพื้นที่อย่างชัดเจน เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายในการขึ้นทะเบียนโครงการลดก๊าซเรือนกระจก ภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย ให้สอดคล้องกับกระบวนการรับรองคาร์บอนเครดิต และเพื่อให้มีความพร้อมในการรับการทดสอบจากผู้ประเมินภายนอก ซึ่งจะทำให้เกิดการประเมินผล เพื่อพัฒนารูปแบบการดำเนินงานให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม และจะส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ชุมชนและสังคม ให้เกิดอย่างยั่งยืนแท้จริงต่อไป
30% 3% เหลือ 3% คืออะไรครับ คือขยะทั่วไป ขยะทั่วไปคืออะไรที่มันใช้ เนี่ยถ้าเราลดช่วยกันลดจริงๆเทศบาลอบตจะเอาไปกำจัดแค่ 3% เองนะครับ รับรองว่ารถขยะเนี่ยแทนที่จะวิ่งทุกวันทุกวันเนี่ยสัปดาห์หนึ่งออกครั้งเดียวก็พอ เก็บทุกหมู่บ้านครั้งเดียวก็พอนะครับ ถ้าเราทำกันจริงๆจำนวนเยอะๆนะครับ มันมีความร้ายแรงถึงแม้จะมีปริมาณน้อยแต่มีความร้ายแรงมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายเท่านะครับ